ตั้งแต่ปลูกมะละกอมาเคยเปลี่ยนไปทำอย่างอื่นอีกไหม
ไม่
ไม่เคยเลย
ไม่
ปลูกมะละกออย่างเดียวเลยแสดงว่าความรู้เกี่ยวเรื่องการปลูกมะละกอมาก่อนพี่ก็ไม่ได้ค้นหาอะไร
ใช่ ไม่มีเลยครับใช่
เหตุผลอะไรที่ทำให้พี่เลือกพืชชนิดนี้ฮะเพราะอะไร
เพราะอะไรเหรอผมว่ามันอยู่ได้นะ
ถ้าแบบบางคนที่อยากลองปลูกมะละกอดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยพี่เราจะเลือกสายพันธุ์อะไรมาปลูกให้รู้สึกว่าเฮ้ยเราสามารถขายได้ตลอดหรือว่าแบบสามารถแบบมีรายได้จากการปลูกมะละกออย่างเงี้ยพี่
แต่ที่รู้มีแก้มแหม่มอย่างหนึ่งละ
แก้มแหม่ม
แก้มแหม่มก็คือมันจะลูกใหญ่ยาวทรงตุไป
อ๋อลูกใหญ่ยาวครับ
แล้วพันธุ์ที่ผมปลูกเนี่ย
ครับ
คือหนึ่งระบายตำส้มได้
ทำต้นไม้
มะกอแก้วได้มะกอไอ้ที่เขาไปทำเป็นเส้นๆๆใช่ไหมที่พี่กินซื้อกินกันนั่นแหละ
ครับแน่นอนว่าการทำมะละกอหรือว่าการทำพืชทุกชนิดแหละมันมีช่วงพีคและมันก็มีต้องช่วงที่มันแย่
ใช่ครับ ใช่
ตอนที่พี่ทำมะละกอแล้วรู้สึกว่ามันแย่มากราคาไม่ได้เลยเนี่ย
2 บาท 3 บาทนั่นแหละพี่
2 บาท 3 บาท
ไหน
แต่ที่บอกว่าพี่ปลูก12 ไร่ได้ประมาณ600,000
ใช่ครับ600,000 กว่า
ตอนนั้นเนี่ยทุนของเราประมาณ300,000
ใช่นั่นคือถูกสุดนะผมเลยไม่คิดจะทำอย่างอื่นเลยนอกจากมะกอ
ครับ
เพราะยังไงเราตีออกมาก็300,000เราก็ได้เดือนหนึ่ง20,000ใช่ไหม
ครับ
เลี้ยงอยู่ครอบครัวได้สบาย
ถ้าเราจะเริ่มปลูกน้อยๆก่อนเนี่ยสักประมาณตีเป็นไร่ไร่ไร่อย่างเงี้ยฮะการลงทุนต่อไร่นี่เยอะไหมพี่สูงไหมฮะ
ผมว่าไม่เกินหมื่นอะ ถ้าทำเองด้วย
หนึ่งแหละหนึ่งอ่ะน้ำแน่นอน
ใช่น้ำปัจจัยหลักคือน้ำเลย
สมมติว่าน้ำมีอยู่แล้วมีบ่ออยู่แล้วอย่างเงี้ยสองต้องซื้อพวกท่อพวกอะไรถูกไหมฮะ
ใช่ครับท่อก็ตกอยู่ประมาณ
สามเนี่ยต้อง
5,000
5,000
ต่อไร่
แล้วต้องยกล่องต้องอะไรอย่างนี้ไหมฮะพี่
ใช่ใช่ใช่
ก็คือต้องใช้รถแทรกเตอร์ในการไถ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็พันมะละกอ
พันธุ์มะกอก็อยู่ที่เรา
น้ำนี่เปลืองเยอะไหมพี่เดือนหนึ่งนี่ค่าใช้จ่ายน้ำเท่าไหร่
โอ้เยอะ
อันนี้เป็น
ผมใช้ไดไฟฟ้า
ไฟฟ้าแล้วค่าไฟเยอะไหมพี่ต่อเดือนเนี่ย
1,600
1,600เองเหรอ
1,600ไม่เกิน 2,000อ่ะ
ปัญหาที่พี่เจอในการปลูกมะละกอที่พี่คิดว่าพี่แก้ปัญหายากที่สุดคืออะไร
ไวรัส
ไวรัสวงแหวนใช่ไหมพี่
ทำไงก็ไม่อยู่ ใช่
ส่วนใหญ่
ผมก็ลองดูนะแรกๆอะเนาะด้วยความที่แบบเขาบอกต้องฉีดยาฉีดอะไรฉีดแบบ
ครับ
วางตารางมาเลย
อ่า
7 วัน 15 วันฉีดทีผมลองแล้วยังไงก็เอาไม่อยู่ก็ฉีดตัวนี้ตายตัวใหม่ก็มาแล้วพี่เอาสุขภาพเราไปฉีดอะไหวเหรอเนี่ยตั้งแต่ผมปลูกมาผมฉีดฆ่าแมลงทีเดียวนะ
ฮะ เหมือนเดิม เอาก็
ผมไม่มีตาราง
ครับ
เลยผมมาเดินดูว่าอย่างไรแดงเข้าไหมเพี้ยแป้งเข้าไหม
ครับ ครับ
ไรแดงแอฟริกันอ่ะ
ครับ
มันจะตัวเล็กๆแดงๆเล็กๆมองแทบไม่เห็นน่ะผมก็มาจะดูใต้ใบผมถึงฉีดยานะผมไม่มีสเปคเหมือนทำแบบ7
เล็กๆครับ
วัน 15 วันต้องฉีดเราอาศัยเรามาเดินดูเอาเชื้อราโคนมีไหม
อ๋อ ครับ
ถ้าเชื้อราโคนมีเชื้อราลูกมีก็เอายามาฉีดถ้าไม่เป็นอย่าไปฉีดหนึ่ง เราจะอยู่ไม่นาน
ภาพเรา ครับ
ใช่เราอยู่ไม่นานแน่
หนึ่งสุขภาพเราด้วยแล้วก็สองเนี่ยเวลาเราฉีดไปแล้วแน่นอนมันก็มีตกคงตกค้างนะ
ใช่ใช่ใช่
บางทีลูกค้าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ส่วนมากก็จะเป็นฮอร์โมนแล้วก็ปุ๋ยทางดินแล้วก็น้ำแค่นั้นแหละฆ่าแมลงเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิด
ถือว่า ครับ
น่าจะทีหรือ2 ทีคือไรแดงเข้าตอนนั้น
ครับ
ทีเดียวนะถ้าผมจำไม่ผิดให้เด็กมันมาฉีดทีเดียวเนี่ยนะ6
ครับ
เดือนกว่า7 เดือนเนี่ย
6 เดือนกว่าอ๋อ
ผมฉีดไปทีเดียว
โหน้อยมากนะพี่นะ
ทีแรกใช่ฆ่าแมลงทีเดียวถ้าเป็นบางคนเขาจะล็อกสเปคเลย
ครับ
15 วัน 7 วันถามว่าฉีดไปปั๊บมันตายอยู่ตัวใหม่มันก็มาอีกมันก็เป็นเหมือนเก่าพี่สรุปว่าคือถ้าเป็นไวรัสวงแหวนคือตัดทิ้งอย่างเดียว
แต่มันก็มาอีก ครับ ถ้าตัดทิ้งคือต้นทุน
พี่เข้ามาเห็นไหมที่ผมก็สอบคุมอ่ะผมตัดทิ้งแต่ด้วยความที่ว่าเรามองภาพรวมแล้วมะกอยังไงก็ขายได้ถ้าจะดูแบบดกๆเต็มคอพี่ต้องมาดูหน้าฝนเพราะหน้าฝนมันอุดมสมบูรณ์เนาะมันจะติดเต็มคอหมดนะสวย
ครับ แน่นอนครับหน้าฝนเราต้องมาอีก
ใช่ใช่
วันนี้นะครับขอขอบคุณพี่เสือมากๆนะครับที่ให้เรามาเยี่ยมชมสวนนะครับการทำมะละกอนะครับวันนี้ทางบริษัทนะครับมีผลิตภัณฑ์มอบให้นะครับเป็นตัวสารเสริมประสิทธิภาพ เอฟอร์ นะครับแล้วก็ปุ๋ยน้ำแกรมม่าทูนะครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำเกษตรต่อไปครับ
ครับผมขอบคุณครับผม
ครับ
ครับ